นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ครูได้จากเพื่อนของครูเหมือนกัน เพื่อนของครูเนี่ยอยู่คนสุโขทัยนะคะ สุโขทัย มันจะมีบ้านบ้านหนึ่งนะคะ พ่อเนี่ยก็มีเมียนะคะ แล้วก็มีลูกสาว3คนนะคะ ลูกสาว3คนเนี่ยในครอบครัวนั้นนะคะ ในครอบครัวนั้น พ่อ ได้ทำเรียกว่ายังไง ได้เอาลูกทั้ง3คนมาทำเมียหมดเลย นะคะ มาทำเมียหมดเลยนะคะ แล้วลูกอ่ะคือเด็กเล็กๆอ่ะ9ขวบ10ขวบ12ขวบอะไรเงี้ย ก็คือเด็กๆหมดเลยนะคะ แค่โตแบบ แค่โตมีเนื้อหนังบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพ่อก็ทำอย่างนี้ รู้ไหมผู้เป็นแม่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เข้าไปช่วยทีไรก็โดนตบ เข้าไปช่วยอะไรก็โดนตี ตีจนหัวล้างข้างแตก ชาวบ้านก็ช่วยไม่ได้ เพื่อนครูก็ถามเพื่อนว่า แล้วทำไมอ่ะ ชาวบ้านถึงไม่เข้าไปช่วย ทำไมชาวบ้านถึงไม่ไปแจ้งความ เขาบอกว่าผู้หญิงบอกว่าถ้าแจ้งความผู้หญิงอ่ะทำมาหากินเองไม่เป็น ผู้หญิงทำมาหากินเองไม่เป็นนะคะ ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่เลี้ยงเด็กพวกนี้ แล้วพวกเนี้ย ใครจะเลี้ยง มันเหมือนเลี้ยงสัตว์เนาะ ไม่มีใครเข้าไปยุ่ง คุณรู้ไหมชาวบ้านจะไปช่วย ผู้ชายก็จะถือดาบอ่ะ ถือดาบ ถือเรียกอะไรขวานนะ จะมาจามอ่ะ ตำรวจอ่ะถามว่าเขาอ่ะเข้าไปดูแลทุกวันไม่ได้ แล้วอย่างหนึ่งอ่ะ เรื่องนี้มันเกิดมาประมาณสักตอนนั้นครูอายุแค่18 19นะ ก็แบบ20กว่าปีที่แล้วอ่ะ มันก็คือกันดารนะ บ้านนอกอ่ะ ความช่วยเหลือก็ไม่ถึงอ่ะ เอาง่ายๆ แค่ทุกวันนี้คุณยังโทษรัฐบาลกันใช่ไหมว่าความช่วยเหลือมันไม่ถึงอ่ะ แล้วคุณคิดดูสิ 20 กว่าปีที่แล้วความช่วยเหลือมันจะเป็นยังไง นะคะ แล้วก็มีเด็กสาวคนหนึ่งในบ้านหลังนี้แหละ หนีออกมาขายตัวที่กรุงเทพนะคะ หนีออกมาขายตัวที่กรุงเทพ แล้วส่งเงินน่ะ กลับไปให้แม่กับน้อง นะคะ กลับไปให้แม่กับน้อง คุณรู้ไหม แล้ววันหนึ่งอ่ะ ผู้ชายคนเนี้ย ก็ล้มป่วยนะคะ ล้มป่วย แล้วไม่มีใครอยากดูแลเลย นะคะ เพราะว่าเขาทุกข์ทรมานกับการที่เขาโดนข่มขืน แล้วรู้ไหม เด็กพวกนั้นมีลูกปัญญาอ่อนหมดเลย เพราะพ่อข่มขืนลูกใช่ไหมคะ แล้วเด็กเกิดมาก็คือปัญญาอ่อน คุณรู้ไหม ครอบครัวเนี้ย ผู้หญิงคนเดียวที่เลี้ยงครอบครัวนี้คือผู้หญิงที่เอามาขายตัวที่กรุงเทพ แล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงเด็กปัญญาอ่อน แล้วเอาเงินไปเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องที่อยู่ที่นู่นที่อ่อนแอที่ไม่สามารถหนีออกมาได้ ครูฟังเรื่องนี้ครูสะเทือนใจมากนะคะ แล้ววันนั้นน่ะไอ้คนที่เคยทำร้ายพวกเขาก็ป่วย แล้วเขาก็ต้องเลี้ยงคนคนนี้ นะคะ เลี้ยงมันนี่แหละ เลี้ยงไอ้สัตว์เดรัจฉานตัวนี้น่ะ ที่บอกว่าเป็นพ่อมันเกิดเกล้า เอากันแล้วออกมามีลูกนะคะ ที่คนชอบพูดเสมอว่าครูดูจากชุดความคิดนี้นะ ที่คนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเขาก็พ่อคุณอ่ะ เขาก็ทำให้คุณเกิดอ่ะ แล้วคุณโตมาได้ยังไง นี่คุณฟังเรื่องนี้นะ แล้วคุณลองมาคิดว่า เรื่องแบบนี้มันคือเหรียญสองด้านไหมคะ วันนี้ที่คุณเห็นผู้ชายคนนี้ป่วย แล้วลูกเต้าดูแลน้อยมาก หรือแทบจะไม่ดูแลเลยนะคะ แต่คุณอะลองกลับไปดูสิทบทวนอีก10 ปีที่แล้วหรือ20 ปีที่แล้ว เด็กพวกนี้โดนอะไร เด็กพวกนี้โดนทำร้ายอะไรบ้าง แล้ววันนี้เขาต้องกตัญญูขนาดไหนนะครูฟังแล้วอินมากต้องเอามาอัดคลิปเลยนะคะครูบอกเลยว่าครูจะถามเลยนะคะว่า แล้วคุณว่า อะไรที่เรียกว่าถูก อะไรที่เรียกว่าผิดคะ นะอันนี้คือคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะอัดอีก